สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ของเล่นใหม่ก็คือเจ้า Huawei Watch GT ได้มาจาก Lazada นะครับ 2,990 บาท คุ้มมากเลยนะครับสเปคคร่าวๆเจ้าตัวนี้นะครับ ก็แรม 16 เมกะไบต์ รอม 128 เมกะไบต์ ไม่ใช่จิกะไบต์นะครับ แล้วก็หน้าจอของมันนะครับ 1.39 นิ้วนะครับ แล้วก็รองรับ GPS ด้วยนะตัวนี้ แล้วก็เซ็นเซอร์เนี่ยให้มา 6 ตัวอย่าง gyroscope sensor ที่เรารู้จักกันแล้วก็ใช้กันมากที่สุด ก็ใส่มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เขาเคลมว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้นานถึง 14 วันนะครับ ก็กันน้ำ 5 ATM ก็คือความลึก 50 เมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ได้กับ Android เวอร์ชัน 4.4 KitKat ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น iOS หรือพวก iPhone เนี่ย ก็จะ 9.0 ในกล่องก็จะมีสายชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จของมันก็จะเป็นกลมๆ ตัวนี้เป็นสายชาร์จแบบ Type C นะครับ ก็คือเราเอามาแปะแบ็คมันข้างหลังเนี่ยครับ มันเป็นแม่เหล็กนะ แล้วก็ข้างในก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือเริ่มต้นการใช้งานเป็น Quick Start นะครับ ก็นาฬิกานะครับ สายที่ให้มาเนี่ยจะเป็นสายซิลิโคนแบบเรียบๆนิ่มๆไม่หนืดมือนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรเลย เพราะว่ามันหนักประมาณ 326 กรัมนะครับ ประมาณ เอ้ยไม่ใช่ ประมาณ 46 กรัมสินะครับ ตัวนี้มันเป็นขนาดตัว BBI เนาะ เนี่ยครับ รอบๆตัวเรือนนาฬิกาก็จะเป็นอลูมิเนียม มันถึงได้หนักไงครับ นะครับ แล้วก็มีเม็ดมะยมสองข้างนะครับ ด้านใต้นี่ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่วัดอัตราการนอนหลับ หรือว่าวัดคลื่นหัวใจนะครับ วัด pulse rate นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปออกกำลังกาย มีโหมดออกกำลังกายที่ผมจำได้คร่าวๆเลยนะ ประมาณ 6 โหมดนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ว่ายน้ำได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่แนะนำดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวซีลยางข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เปิดเครื่องแล้วก็ pair กับแอป Huawei Watch ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น Android ตัวไหนหรือว่า iPhone ตัวไหนก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็รีวิวกันคร่าวๆแกะกล่องประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ